โอ้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คริสต์มาส มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แปดร้อย ห้าร้อย ดูนะคะ เทศกาล Vi kan inte köpa ägging, vi har, vi har barn, många barn. สาวหนูซื้อไม่ได้ค่ะอย่างเงี้ย ลูกเยอะค่ะ โอ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นู่นไฟก็สวย มาทางนี้ค่ะ ขออนุญาตโชว์นะคะ โอ้ สวย ช่วงนี้มีทองสวยๆต้อนรับคริสต์มาสนะคะ แต่บ้านสาวหนูแต่งไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะลูกเยอะเหลือเกิน ซนด้วยค่ะ อู้เตะนะ
Nej, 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 ingen sån.
<laughs>
Det vill jag inte ha.
แต่หนูก็มีภาพสวยๆมาให้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนกไฟนะคะ ประดับบ้านนะคะ หืมนี่จะ นี่ก็จะเป็นของขวัญให้เด็กๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษห่อของขวัญนะคะ มีหลายสีหลายอย่างเลยจ้านานๆทีจะได้เดินออกมาเที่ยวนะคะ นี่ก็เป็นรูปค่ะ สวยๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่